สวัสดีค่ะ เบิ้งหน้าตาหอมเบิ้งบ่ได้เลยน้ำมันกระเด็นเข้า ไอ้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมากินข้าวนำกันมื้อนี้ หอมมีหยังมาสู่กิน อันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อที่หอมแกงตั้งแต่งวดที่แล้ว คนเห็นใน ตู้แช่แข็งเด้อค่ะหอมก็เลยมาอุ่นกินบ่ได้เฮ็ดเอง บ่ได้เฮ็ดตอนนี้นะเฮ็ดตั้งแต่โดนแล้วมาอุ่นกิน หมูทอดค่ะ หมูทอด ก็มีข้าวโพดมัน ผักเด้อค่ะผักกาด อันนี้ปลาแดกบองเด้อค่ะ หอมเฮ็ดปลาแดกบองใส่กระปุก กินแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้นะ ก็มีข้าวเหนียวนำเด้อค่ะ ชานมเย็น ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหอมเด้อค่ะให้กำลังใจหอมอยู่เป็นประจำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆฝรั่งเพิ่นบ่กินเพิ่นกินบ่เป็นของแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินอาหารเช้าแล้วเพิ่นก็พอแล้วนั่นนะหอมเจ็บเจ็บปาก มันเนี่ยน้ำมันกระเด็นมองนี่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 ทอดลูกชิ้นปลานั่นแหละค่ะ แซ่บๆ พี่วิไลพี่น้อยน้องน้อยพี่จิตพี่นิดอีพ่ออีแม่ น้อง น้องน้อยน้องก้อย พี่วิ ยายวี พี่ใจ มากินนำกันเด้อค่ะ ทุกสู้ขู่สุกคนมากินนำกันแซ่บๆข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้ข้าวเหนียว แซ่บๆเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเมื่อกี้นี่ ฮ้อนๆนะ มากินนำกันเด้อค่ะสู่ขู่สุกคน แซ่บๆทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชีย หอมเอิญสุกคนเด้อค่ะมากินนำกัน ของมักเลยเด่นหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ส้มนี่ของมักเลย ใส่ไก่เหนียว มาเลยค่ะมากินกัน <coughs> ปลาแดกบองจะแซ่บแบบ จะกินของหมัก <coughs> ปลาแดกบองเผ็ดเผ็ด หมูทอด มีข้าวโพดกับมันนำด้วยค่ะ แซ่บแซ่บ หอมมาอุ่นในไมโครเวฟ เขาบอกเด้อค่ะหน่อไม้ส้มนี่มักกินอีหลี กินแล้วก็ปวดขา คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ กินหน่อไม้ส้มได้ปวดขานำนะ น้ำแซ่บแซ่บ แดดออก แซ่บ มาเด้อค่ะสู่ผู้สู่คนแซ่บแซ่บ มากินแกงหน่อไม้ แซ่บหลาย ไอ้ไก่เนื้อบ่ค่อยมักกินปานใดกินได้มักกินแต่ไก่ ไก่เหนียว ข้าวฮ้อน แซ่บหลายตักข้าวสองรอบแล้ว หมูทอดกินมาเบิดหอมก็สิห่อไปหม้องเฮ็ดงาน แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ มักหลาย หอมก็สิไปกินแอปแอม กินข้าวโพดกับมันต่อเด้อค่ะ หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหอมเด้อ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ